กลับมาพบกับแนนอีกครั้งนะคะ กับช่อง House Hunter Thailand ค่ะ วันนี้นะคะแนนพาทุกคนนะคะ มาชมบ้านที่อยู่โซนลาดพร้าวอีกแล้วค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวที่ใครๆเดินผ่านนะคะ ก็ต้องหันมองกันทั้งนั้นค่ะ เพราะว่าเป็นลุคที่แบบคลาสสิกเบาๆ อบอุ่นหน่อยๆ ที่สำคัญนะคะ บ้านเขาเนี่ยขาวสว่างตามาก แล้วก็ตัดกับรั้วสีดำนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าแบบคือดูชิคอะดูเหมือนแบบเป็นคาเฟ่เกาหลีหน่อยๆ คือข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะแนนก็อยู่กับคุณเบสนะคะ ที่เป็นเจ้าของบ้านสวยๆหลังนี้เลยค่ะ
ครับ
ก็อยากให้คุณเบสเล่าให้ฟังนิดนึงประวัติคร่าวๆของบ้านหลังนี้ว่าเป็นมายังไงถึงมาเป็นบ้านสวยๆหลังนี้ค่ะ
ครับผมก็บ้านหลังนี้คือ ผ่านๆมาแหละแล้วก็เห็นประกาศขายตอนแรกบ้านเขาก็จะเก่านิดนึงดูโทรมๆหน่อยดูอะไรแต่เราดูรอบๆแล้วเอ๊ะจริงๆบ้านมันมันมันน่ารักนะด้วยไซส์ด้วยขนาดด้วยดีไซน์อะไรเงี้ยครับพอรู้สึกว่ามันน่ารักก็เอ๊ะราคามันก็น่าสนใจก็เริ่มที่จะเข้ามาคุยกับอ่านายหน้ามาคุยกับเจ้าของแล้วก็ตกลงกันแล้วก็ซื้อ
อ่า อืม อ่า อืม ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ
แล้วก็เริ่มออกแบบกัน
ทำเลตรงนี้ดีมากเลยเนาะ เพราะว่าทำเลคือถ้าไปถ้าไปทางซ้ายนี่คือไปสุทธิสารใช่ไหมคะใกล้
อืมอืม อ่าใช่ครับ
เอ็มอาร์ที
ใช่
ส่วนทางขวานี่ก็คือไปลาดพร้าวลาดพร้าว
ใช่
สี่สิบแปด ใช่ไหมคะ
ลาดพร้าวสี่สิบแปดแล้วเดี๋ยวมีรถไฟด้วยอืม
เออเห็นเห็นว่าใกล้ใช่รถรถไฟฟ้าสายสีเหลือง คือแบบตรงนี้คือเดินทางได้สะดวกมากเลยเนาะ
ใช่ ใช่ฮะ
ค่ะ แล้วบ้านหลังนี้คือที่ดินอยู่ที่เท่าไหร่คะ
สี่สิบสอง วาครับผมพื้นที่ใช้สอยประมาณ
อ่า
สองร้อยสี่สิบ ตารางเมตรสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับแล้วก็ตรงที่จะเน้นหน่อยจะเป็นพื้นที่ข้างล่างเป็นพื้นที่
อ่า
living เป็นพื้นที่กินข้าวแล้วก็เป็นพื้นที่นั่งเล่น
อ๋อพิเศษคือจอดรถได้สามคันเมื่อกี้เห็นที่จอดรถโอ้คือคือบ้านสมัยนี้คือหาที่จอดรถแบบเยอะๆได้ก็จะยากนิดนึงแต่ว่าคือหลังนี้พิเศษคือแบบจอดรถได้ตั้งสามคันเลย
ใช่ใช่ อืมอืม ครับ
เนาะก็เดี๋ยวให้คุณเบสพาชมดีกว่าว่าแบบแต่ละโซนเราทำอะไรไปบ้างแล้วก็พิเศษยังไงนะคะ
ครับได้เลยครับ
ค่ะมาโซนแรกกันก่อนคือโซนตรงนี้เลยจริงๆโซนนี้ก็คือเป็นแบบก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงมานะคะ
บ้านเก่าเนาะสมัยก่อนบ้านเราเราจะพยายามทำให้มันมีหลายๆห้องมีห้องเยอะๆห้องกินข้าวห้องนั่งเล่นห้องเขียนหนังสือห้องอะไรเงี้ยห้องมันจะเยอะมาก
อืม ค่ะ อืม อ่า
จริงๆตอนแรกตรงเนี้ยมันก็จะเป็นห้องหนึ่งห้องเขาก็จะกั้นเอาไว้เป็นห้อง
อ๋อเพราะนี่มีคานลับอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่พอเราเปิดออกมาอย่างเงี้ยครับเราก็พยายามให้มัน
อืม
connect กันแต่ว่า คานมันเอาออกไม่ได้เราก็หาทางทำให้มันเนียนขึ้นอย่างเงี้ยครับให้มันดูเป็นส่วนหนึ่งของการตกแต่งอันนี้ก็จะมีความโค้งมีบัวมีรับอะไรตรงคาน
อ่ะ อ๋อ ค่ะ อ่า อ๋อเมื่อกี้พอพูดถึงว่าบ้านบ้านเก่าคือบ้านนี้อายุประมาณเท่าไหร่นะคะ
ก็น่าจะสามสิบสี่สิบปีแถวๆนั้น
สามสิบสี่สิบปีอยู่เนาะโอเค
ครับ
ได้แล้วก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปไปดูโซนตรงนี้แอบอยากถามว่าสไตล์เพราะพอแนนเข้ามาแล้วแนนรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันสไตล์มันเป็นแบบเหมือนจะเป็น
อืม
feel เกาหลีเกาหลีนิดนึงเป็นสไตล์แบบคาเฟ่จริงๆสไตล์ที่เราทำเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
อ่า ครับ อันนี้คิดคิดชื่อเองนะครับ <laughs> แต่เรียกพยายามจะเรียกเป็น
<laughs>
modern vintage
อ๋อ Modern Vintage ทำไมถึงเป็นเป็น
ฮะ
Modern Vintage ค่ะ
คือในแง่ floor plan ในแง่ออกแบบในแง่สถาปัตย์อะไรเงี้ยครับเราเราวางไว้ค่อนข้าง
อ่าฮะ
modern อย่างแบบ
อืม
เน้นเรื่องช่องแสงเน้นเรื่องพื้นที่ข้างหลังให้มันมีแสงเข้ามาเยอะ
อ่า
เน้นโล่งเน้นโปร่งเน้น open space
อ่า
แต่ว่าเพราะว่าตัวบ้านมันค่อนข้างเก่า
ค่ะ
อย่างที่ที่บอกมีคานมีอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็ดูโหงวเฮ้งบ้านละเออเราน่าจะต้องใส่ความโค้งใส่อะไรอย่างเงี้ยให้มา
อ่า คือเห็นว่าทุกจุดตอนเนี้ยที่ที่มองมองเห็นนะก็คือจะมีแบบความโค้งๆอยู่เกือบทุกๆจุดเลยเนาะ
อืมใช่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 
ค่ะก็เดี๋ยวมาโซนนี้เป็นโซนที่เราทำไว้เป็นโซนห้องนั่งเล่น
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะโซนห้องนั่งเล่นก็คือมีความพิเศษยังไงบ้างคะกับโซนนี้
ครับตรงนี้ก็คือว่าปกติตอนแรกมันเป็นกำแพงเนาะชิดข้างหลังมันก็จะดูทึบนิดนึงเราก็เจาะเป็นช่องแสงเพิ่มออกมาข้างหลัง
อ๋อ อ่า ค่ะ
เนี่ยเราก็ทำเป็นเหมือนสวนง่ายๆเอาไว้ข้างหลังพอมองดูมันก็เหมือนเราแอบสอบเอาความเป็นสวนความเขียวข้างนอกกลับเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
มุมช่องแสงด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับด้านเนี้ยมองไปปุ๊บหลังโซฟาเราก็ยังเห็นเป็นต้นไม้เห็นเป็นต้นไทรเกาหลีมีสวนแอบสอบเข้ามาด้วยเหมือนกันคือหลักๆเนี่ยเราอยากได้สวนแหละ
อ๋อ โอเค อ่ะ
แต่เราอยากอยู่ห้องแอร์
อ๋อโอเคเข้าใจ ต่อมาก็จะเป็นโซนนี้เป็นโซนห้องทานข้าวเนาะ
<laughs> อืมครับ
ค่ะโซนห้องทานข้าวนี่คือเราทำอะไรตรงนี้ไปบ้างคะ
ตอนแรกฝั่งนู้นเนี่ยก็เป็นห้องเหมือนกันเขากั้นห้องตรงนี้ก็กั้นห้องจริงๆถ้าเราลองดูสภาพตามคานนะมันจะห้องมันจะ
อ่ะ อ่า อ๋อแคบมากอ่าใช่เราเราเราทุบหมดเลยเพื่อให้มันแบบ
แคบมากใช่
connecting กันหมด
อืมใช่ครับ
อ๋อมันก็เลยทำให้ดูแบบสเปซใหญ่
ใช่ใช่พอมันต่อออกไปมีช่องแสงเยอะๆมีแสงสว่างมีหน้าต่างมีอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมันกว้างนะแต่ถ้ามาดูพื้นที่จริงๆมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ว่าด้วยดีไซน์ด้วยอะไรเงี้ยครับเราใช้ประโยชน์ได้เยอะเรามีพื้นที่วางของมีพื้นที่ใช้สอยพื้นที่นั่งเล่นแล้วก็จริงๆชอบให้มันออกมาเป็นกึ่งๆคาเฟ่
อืม อ่า อืม อ่า คือถึงบอกว่าเข้ามาเรารู้สึกโอ๊ยมันเหมือนคาเฟ่แบบเข้ามาแล้วแบบโอ๊ยน่ารักน่ารักแบบของเขิงที่แบบที่จัดวางเนี่ยอย่างโต๊ะโต๊ะทานข้าวหรือว่าของตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบน่ารักมากเลย
<laughs> ครับ
แล้วอันนี้คือตัวเพดานสูงเท่าไหร่นะคะ
เพดานไม่สูงสังเกตได้เอื้อมไปถึงปุ๊บมันประมาณแค่สองเมตรยี่สิบแค่นั้นเองแต่ว่าเรายังรู้สึกว่ามันมันไม่ได้อึดอัดมาก
<laughs> อืมอืม
ส่วนหนึ่งคือว่าถ้าเรามองจากมุมนี้ไปเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นสวนมันมันเขียวละเออมันโล่งมันเปิดมันมีความกว้างอยู่ข้างนอกเราก็เหมือนเอาวิวข้างนอกเนี่ยครับเอามาไว้ข้างในพอมันมองแบบนี้ปุ๊บแล้วก็เออเออมันก็ไม่ได้แคบมันก็ไม่ได้รู้สึกเตี้ยนะ
ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ อ่า อ๋อ เข้าใน ใช่ตรงนี้เราวางไว้จริงๆเราวางไว้จะจะเป็นโซนอะไรคะ
คือตรงเนี้ยจะมีเป็นไปได้สองสามแบบนะครับคือบางคนบางบางคนมาอาจจะบอกว่าเฮ้ยจริงๆฉันไม่ได้ชอบทำครัวเนาะฉันเป็นครัวแกล็บ
อ่า อ่า <laughs> ครับ
ครัวแก๊ปก็อาจจะทำตรงนี้เป็น pantry ง่ายๆวางของวางอะไรวางตู้เย็นเราเราเราจบ
อ่า อ่า
แต่บางคนชอบทำอาหารเราอาจจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นแบบเอ้ยงั้นไม่เอาก๊อกไม่เอาเตาละเอาไปไว้ข้างหลังเลยตรงนี้เป็นเอ่อเป็น
อ่า อ่า อ๋อ
shelf เป็นที่วางของเป็นที่โชว์ของเป็นอย่างอื่นแทน
อ่า
อันนี้ก็กลัวนึกไม่ออกก็เลยเอาตัวเนี้ยมาตั้งเอาไว้
ตัวเนี้ย เป็นก็เป็นเป็นเป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยที่ตั้งไว้ให้ก็
ครับ ใช่
ยังคงความเป็นวินเทจอยู่แต่ตัวบ้านคือ modern ผสมกัน
<laughs> ใช่ครับตรงนี้ก็เดินท่อน้ำเดินท่อน้ำดีน้ำทิ้งเอาไว้
อ่าเผื่อเผื่อไว้ทำเป็น
แล้วแต่
pantry
ใช่ครับ
ค่ะแล้วโอ้ยตรงนี้ก็ยังเปิดออกไปตรงสวนได้อีก
อืมเป็นเป็นลุยสวน
แล้วมันก็ยังดูแบบเออคือแบบสามารถทำเป็นทางเดินไปชมสวนได้
ใช
แต่สวน่น่ารักมาตรงจุดนี้ดีกว่าเรียกว่าไฮไลท์ของบ้านใช่ไหมอันนี้เป็นจุด
<laughs> ความชอบความชอบ
เออเป็นจุดความชอบส่วนตัว
ใช่ครับ
อันเรียกว่าไฮไลท์ของบ้านคุณคุณเบสช่วยอธิบายให้ฟังนิดหนึ่ง
ครับได้ครับตรงนี้ก็จะเป็นผมเรียกเองเนาะเรียกว่า glass house ละกัน
อ่า
มันเป็นกระจกสามด้านเลย
ค่ะ
ก็เริ่มจากที่ตัวเองชอบแบบ
อ่า
ชอบสวน
อ่า
แต่ตอนกลางวันเนี่ยไม่ไม่ชอบสวนเพราะมันร้อน
<laughs>
<laughs> อยากดูสวนอยากอยู่ในห้องแอร์ก็เลยพยายามทำให้เราต่อ
อ่า
connecting ละกันระหว่างสวนข้างในกับข้างนอกหลังๆเราก็เห็นคาเฟ่ทำประมาณนี้เยอะใช่ไหมฮะเราก็เราก็ลอกแล้ว
อืม อ่า อ่า ได้ <laughs> เราก็แบบโอเคจิบชาจิบกาแฟตรงนี้แล้วก็มองออกไปเห็นสวน
ใช่
ก็แอร์ก็ยังเย็นๆไม่ต้องไปร้อนอยู่ข้างนอก
ถูก <laughs> ใช่ครับ background ข้างหลังก็เป็นเขียวหมดเราก็เริ่มบอกว่าอ่ะงั้นเราเอาวิวต้นไม้เขียวมาวางมีสวนกระจุกกระจิกมีกรวดหินฝรั่งอะไรเงี้ยวางเรียงเอาไว้เราก็รู้สึกว่ามันมันมันเขียวเนอะมันไม่ได้แห้งอะไร
อ่า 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 อ่าใช่ใช่แล้วก็ยังมีดำตัดขาวตัดเขียวตัดน้ำตาลซึ่งมันก็คือแบบคือมันคือโทนที่แบบโอเคเลยเป็นแบบสไตล์แบบคาเฟ่คาเฟ่หน่อยน่ารัก
ครับ อืม <laughs> ใช่ครับ
ส่วนสุดท้ายของชั้นล่างก็คืออันนี้ที่จะเห็นก็คือมีประตูซ้ายแล้วก็ประตูขวา
อืม
ซึ่งประตูซ้ายเนี่ยแอบเห็นว่ามันมีบันไดขึ้นไปชั้นสองส่วนประตูขวานี่เราไปไหนคะคุณเบส
ครับ ครับก็ประตูขวามันจะเป็นส่วนใช้งานแล้วแหละ
อ่า
พอเปิดเข้าไปอันนี้ที่เมื่อกี้พูดถึงไว้ว่าอาจจะทำเป็นครัวข้างใน
ค่ะ อ่า
ครัวจริงจังหรืออาจจะเป็นห้องซักผ้า
ค่ะ อ่า
อะไรเงี้ยเราก็มีเป็นห้องเล็กๆอีกอันหนึ่งเอาไว้วางเครื่องซักผ้าเครื่องปั่นผ้า
ค่ะ
แล้วก็เดินไปอีกนิดนึงมันก็จะเป็นตรงห้องน้ำ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ส่วน connecting กลับไปที่สวนด้านหลังบ้าน
ด้านหลัง อ๋อ โอเค
ซึ่งเดินไปก็จะมีพวก maintenance มีพวกปั๊มน้ำมีพวกระบบไฟอะไรอย่างเงี้ยอยู่ฝั่งนั้นนะครับบ้านมันมันเก่าเนาะระบบยังไงเราทำใหม่หมดละระบบน้ำระบบไฟเราเริ่มต้นใหม่หมด
อืมโอเค อืม อ่า
ตัวห้องน้ำตรงนี้ก็เหมือนกัน
ค่ะ
ตรงนี้ก็ทุบโล่งทะลุเข้าไป แล้วก็เริ่มทำห้องน้ำขึ้นมาใหม่
อ๋อ
ครับ
โอเค ก็ถือว่าทำเยอะอยู่เหมือนกันนะ
เยอะๆครับ
ได้ งั้นเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
ได้ครับ
ค่ะ พอขึ้นมาชั้นสองนะคะ ก็ทางขวาแนนก็จะเป็นห้องนอนเขาเรียกว่าห้องนอนรองเนาะ ตรงจริงๆห้องเนี้ยคือเป็นห้องนอนไซส์ใหญ่เหมือนกันนะคะ เพราะสามารถวางเตียงหกฟุตได้เลยหนึ่งเตียงนะคะ แล้วก็ยังมีแบบวางตู้เสื้อผ้าได้อีก ส่วนห้องตรงนี้คุณเฟส
ครับ
แนนเห็นมีสองสองประตู มันแบบว่าจ๊ะเอ๋ <laughs> คือมันแบบมันมันคือห้องน้ำที่มีสองประตูแบบนี้เลย
พอมันเป็นชั้นสองเนี่ยเรามองว่ามันเป็นพื้นที่ private เนาะทีเนี้ยแต่ละคนเนี่ยมีการใช้งานไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
บางคนบอกว่าเออเราอยู่ครอบครัวเดียวมีลูกก็แชร์ห้องน้ำด้วยกันก็ได้สิอย่างเงี้ยเราก็เลยทำให้ประตูมันสามารถเปิดได้ทั้งสองทาง
อืม อื ม อ่า
อาจจะลูกนอนห้องนี้เปิดประตูนี้เข้ามาก็ได้หรือบางคนอาจจะบอกว่าจริงๆฉันอยู่ไม่อยากมีลูกฉันจะอยู่แค่ข้างในก็ทิ้งประตูนี้ไว้เฉยๆก็ได้
อ่า อืม อ่า
เราก็เลยให้มันมีหลายๆฟังก์ชันแบบนี้ครับ
อ่า โอเค ส่วนห้องห้องนี้เนาะ ห้องนี้คือความพิเศษของห้องนี้คือยังไงคะ
ครับผมตรงนี้ห้องนอนขอนับเป็นหนึ่ง master ละกันมันจะแยก
อ่ะ เป็น master ได้แยกได้เพราะว่าอันนี้คือเป็น master ห้องใหญ่ที่มันเป็น connecting room กับห้องนอนหลักอีกห้องหนึ่งใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับก็อาจจะมองตรงนี้บางคนบอกว่าฉันต้องการออฟฟิศต้องการพื้นที่นั่งทำงาน work from home
อ่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็นั่งทำงานได้มองออกไปข้างนอกระเบียงกว้างแสงเยอะหรือบางคนบอกว่าบางคนบอกว่าฉันอยากได้
อ่า อ่า
walk in closet ที่เห็นแสงธรรมชาติ
ค่ะแต่งหน้าไง
เพราะต้องแต่งหน้าทุก
<laughs> ผู้หญิงทุกคนก็คือเขาต้องการนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่ก็เลยพยายามเน้นแสงธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับก็สำหรับแต่งหน้าด้วยส่วนหนึ่ง
อืม แล้วก็ระเบียง เห็นว่าระเบียงข้างหน้าคือใหญ่โตโออามาก
ชอบ outdoor อย่างที่บอก
อ่า
ตรงนี้ก็เลยจะออกแบบมาระเบียงกว้างนะครับ ระเบียงใช้ได้จริง
ค่ะ
คือจะไม่ชอบระเบียงที่แบบเอ้ยออกมาแล้วแบบมันไทยๆมันทำอะไรไม่ได้
นิดนึง อ่า
อันนี้คือถ้าถ้าคนชอบเหมือนกัน จะไปวางเก้าอี้ข้างนอก วางโต๊ะเล็กๆ กินไวน์ตอนกลางคืนสบายไปใช้ชีวิตข้างนอกได้
อ่า โอเคชิล ปาร์ตี้ได้นิดนึงอ่า
ใช่จัดสวนจัดอะไรก็ได้
อ่า สวยงาม
ครับ
แล้วก็แอบอยากให้พูดเรื่องห้องน้ำห้องนี้นิดนึง
อ่า
ว่าแบบเราทำอะไรกับห้องน้ำห้องนี้ไปบ้าง
ครับ
เพราะว่าแนนเห็นว่าเหมือนมันมีส่วนที่มันแบบออกมาจากส่วนเดิมใช่ไหมคะ
อืม ถูก ใช่ครับใช่
อันนี้คือคือยังไงคะที่คุณเบสทำไป
ครับคือถ้าบ้านบ้านบ้านโบราณสามสิบสี่สิบปีก่อนเงี้ยคือเขาไม่ค่อยเน้นห้องน้ำแหละห้องน้ำมันจะมันจะเล็กมากๆเลยแล้วพอเราเข้ามาจริงๆเรารู้สึกอึดอัดเนาะห้องน้ำมันมันเล็กไป
เดิมอ่ะ <laughs> อืม อืม
เราก็ ต่อห้องน้ำออกมาเป็นส่วน shower ให้มันมีพื้นที่มากขึ้นนะครับก็เลยยื่นลงห้องน้ำออกมา
อ่า ต่อมาอีก นิดนึง
ตรงนั้นก็จะเป็นโซนหนึ่งที่แยกออกมาข้างนอกเพิ่มเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วตรงส่วนของ
อืม
toilet ตรงส่วนของ sink อย่างเงี้ยมันก็เลยจะมี
ค่ะ
space มากขึ้น
อ๋อคือเราก็เดินระบบใหม่หมดเหมือนกัน
ใช่
ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้ก็คือแบบทำเยอะมากๆ อยากรู้ว่าทำใช้ระยะเวลาในการ
ครับ
renovate ประมาณกี่เดือนคะ
ประมาณประมาณปีนิดๆครับแล้วก็ครึ่งหนึ่งเป็นช่วงเวลาหาช่างใช่ครับ
อ่า โอเค ซึ่งบ้านหลังนี้ก็คือคุณเบสเนี่ยทำมาเพื่อ renovate ในการขาย
ครับ
เนาะบ้านหลังนี้เนี่ยประกาศขายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
เก้าจุดสี่เก้า ล้านบาทนะครับก็ตัวบ้านนี้
อ่า
สี่สิบสอง วาพื้นที่ใช้สอยประมาณ สองร้อยสี่สิบ ตารางเมตร
ตารางเมตรแถมในราคานี้ก็คือแถมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลังเลยใช่ไหมคะ
อืม อืมครับ
อ๋อถือว่าคุ้มค่ามากๆกับทำเลนี้กับบ้านแบบนี้ที่เขา renovate มาให้พร้อมหมดแล้วเนาะค่ะ
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเบสมากๆเลยนะคะขอบคุณมากเลยที่เปิดบ้านสวยๆให้กับเราเยี่ยมชมกันค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วก็จะได้ไอเดียในการ
ครับครับ
renovate บ้านไปกันเยอะมากๆเลยเนาะแล้วเกิดว่าใครนะคะที่สนใจบ้านสวยๆมือสองแล้วก็ทำเลดีๆนะคะก็ติดต่อมาทางเพจได้เลยนะคะวันนี้เราทั้งสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะวันนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย